เอา เอา ไอ้ เอา เอาใหม่มีคนวิ่งผ่านกล้อง พี่อย่าเพิ่งวิ่งผ่านกล้องนะพี่ take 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 เอาแล้วครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมเนี่ย เราก็อยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Go Fishing นะก็ พี่ครับพี่ครับพี่จะมาช่วยผมสอนตกปลาได้ไหมครับ ผมบอกว่าอย่าวิ่งผ่านกล้องไงโอ้ กำลังถ่ายดาราอยู่ ก็วันนี้นะเราก็เอ้ยช่างมันเถอะ ก็วันนี้นะเราอยู่กันใน map Fishing Simulator ไม่ซิมดิ คือมันก็ Go Fishing เฉยๆนะ ไปตกปลานะ ซึ่งวันนี้ เราก็อยู่กับนักตกปลายาจกนั่นเองนะผมก็ไม่เคยเล่นเลยนะแบบนี้ ขอเสียงแป๊บนึง มันจะดังเกินไปหรือเปล่า เราก็ไม่เคยเล่นเลยนะแบบนี้ เราก็จะมาลองเล่นดูนะฮะ ซึ่ง แบบนี้เราก็จะเล่นตั้งแต่0จนถึง100นะฮะ เราจะเล่น100วันใน Go Fishing นะฮะ ซึ่งเราก็จะแบ่งเป็น part ๆนะฮะ นี่คือ100 part 100วันเลยเหรอบ้า ก็สำหรับวันแรกเราก็จะเป็น ไม่อะผมจะไม่เล่นจนถึง100วัน ผมจะเล่นจาก noob ไปสู่ pro นะฮะ ใช่ฮะ เราจะเล่นจาก noob ไปสู่ pro 100วันมันเยอะเกิน ก็นะฮะ สำหรับวันนี้เราจะมาเริ่มตกปลากันนะฮะ เพราะว่าวันแรกนะฮะเราก็เริ่มมาด้วยการที่เราเป็น ยาจกนะฮะ เออยาจกไม่มีตังค์สักบาทเลย โอ๊ย ครีม 500K ก็สำหรับใครที่จะเอาโค้ดก็คือพิมพ์ตามผมได้เลยนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอีเมลเยอะมาก นี่นะฮะคริสต์มาส2024 นะฮะ แล้วก็ มีอันนึงก็เป็นอันนี้นะฮะ 5,000 ได้ Gold Fish 4,000 ไม่ได้อะ หมดไปแล้ว โอเค มันใช้ได้แค่2โค้ดนะฮะตอนนี้ อันนี้คืออะไร อัพได้ โอเค อัพ strength ไปก่อนเลยนะฮะ แล้วก็ โอ้ย index โอเค ปลาที่ตกได้นี่คือเมืองแรกเราก็เริ่มตกปลากันเลยนะฮะ วันแรก The Fish Trader ไม่นะ ผมว่าน่าจะต้องเริ่มก่อน ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง อ๋อ มันคือ กดเหรอ โอ้ กดให้โดน โอ้ย กดเยอะจังเลยอ่ะ งี้ เรียบร้อยนะฮะ ได้1ใน10มานะฮะ1จุดเท่าไหร่กิโลไม่รู้ แต่ว่าผม ขอปรับแป๊บนึง เฮ้ย มีของฟรีด้วยแต่ผมรับไปแล้วเนี่ย ว่าแต่มันใช้ตรงไหนอ่ะ <laughs> ว่าแต่มันใช้ตรงไหนอ่ะ shop ไม่ใช่เลย ตรงนี้แล้วก็ backpack แน่เลย นี่ไง Make big gift แบ็คโคเบตนี่ไงใช้ อ๋อ เรามีแค่หนึ่งเองอะ ไม่เป็นไร ปาไปเลย บูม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 โอ้ยได้แล้ว ตกเร็ว อู้1 ใน 128นะทุกคน ได้ upgrade point ไปด้วย เรา upgrade luck ไปเลยนะฮะ แล้วก็ fish speed อ๋อ เราได้เวลเดียว ใช้โกไป อุ้ย ได้5ตัว ซูเปอร์ วันแรกของเราก็ต้องค่อนข้างที่จะสู้ชีวิตนิดนึงนะทุกคน เพราะเราเป็น1 ใน 5นะ Octopus นี่ครับ เราได้ปลาหมึกมา เกลือจัง ผมคิดว่าเบ็ดตกปลา มันจะเป็นเบ็ดตกปลาถาวรสิแต่ว่ามันเป็น เฮ้ย ตกงานอะได้อะไรอะ ได้อะไรอะ258 <laughs> เฮ้ยทุกคนแป๊บนึงนะทำไมมันเหมือนอะแป๊บนึงแป๊บนึงทำไมมันเหมือนจังเลย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะมันเหมือนอะไรอะมันเหมือนแบบ อันนี้ตกเร็วไม่น่าจะได้ของดี เอ้ยเพื่อน โอ้ skill up ได้แล้วแต่ทุกคน เราจะ up เป็น fishing speed โอ้1 ใน 512ยี่เพื่อนดีใจด้วย นี่นะฮะเราได้อะไรมาไม่รู้ หนึ่งใน <laughs> มันคือ อ๋อ โอเค คือถ้าหัวพี่กลมๆนี่ใช่เลยอะถ้าหัวพี่กลมๆนี่คือใช่เลยอะ แต่โอ้ยไม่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 เอากดใหม่ได้ไหม ผมไม่เอา ผมจะกดใหม่ โอ้ย ซูเปอร์ วันแรกของการตกปลานะฮะ แกนก็เป็นชาวประมงคนหนึ่งที่จนนะนะ ดูตังค์ยันสี่ข้างๆ โอ้1 ใน 64นะครับ you just follow fish ใช่ไหมมันเขียนเมื่อกี้ หา อ่านผิด เฮ้ยเราได้มาตั้งแต่ตอนไหนอะปลาดุก ปลาดุกตัวสีแดง พันธุ์อะไรอะพี่เป็นพันธุ์อะไรปลาดุก เอมิเซียน โอ้ยกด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  เฮ้ยได้อะไรอะบูมโอเค นะฮะเราได้ ปลาหน้าตูดมา ปลาหน้าตูดไม่ไม่ไม่ผมจะขายก่อนนะผมจะขายเอาตังค์ก่อน นี่เราได้ปลาหน้าตูดแล้วเพื่อน เห็นไหม88 กิโล <coughs> แล้วก็ไอ้นี้คืออะไรอะ fish trader อ๋อคือ sell ปลาใช่ไหมแล้ว shop อะ shop นี่คือ คุณสามารถอะไรนะ อ๋อมีอันนี้ขายนะฮะ มีแบบว่าเหยื่อขาย อุ้ยเหยื่อที่เราได้500,000เลยเหรอ เราได้แค่อันเดียวไงทุกคน เราขอซื้อเบ็ดก่อนแล้วกัน300 บาท 950 บาท ราแพงสุดเท่าไหร่แพงสุด95 ล้านโอ้ แพงอยู่ เย่ได้มาเท่าไหร่อ่ะได้มา674 บาทนะฮะเอ้ยเงินก้อนแรกของข้า650 674 บาท เย้ซื้อเบ็ดเลยอันแรก เราจะเก็บเบ็ดทุกวันนะ <laughs> เราจะเก็บเบ็ดทุกวันนะ ผมเป็นสายคอลเลกชันด้วยนี่เราได้แล้วเบ็ดอันใหม่เบ็ดสีทองโอ้ อ้าว <laughs> น่ากลัวมากทุกคน Let's go ตกกันต่อเลย ไม่ใช่ฉันลืมอัดคลิปไหมโอเคอัดอยู่นะทุกคนอัดอยู่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเมื่อกี้ไม่ทัน โอ้ได้ของกาก ได้ปลาดุกมาโอ้ เขามีปลาอะไรไม่รู้ทุกคนว้าว หนึ่งในแสนฮะขี้โม้ไอ้นี่มันขี้โม้นะฮะอันนี้มันแอก โอ้ยได้วินเดียมกิฟ แล้วก็เวลอัพแล้วด้วย อัพ strength ไปนะฮะ ดูซิว่า strength คูณ2 luck คูณ2 speed คูณ2 speed boat catch คูณ2 sell everywhere big backpack เปิดโกดเพีย แล้วก็มีเบ็ดระดับเทพด้วยนะฮะ แล้วก็ อ๋อสามารถตกได้เพิ่มขึ้น อ๋อแต่ว่ามันเล่นได้แค่12 ชั่วโมงโอ้ มันได้แค่นั้นนะทุกคนเราไม่มีตังค์ <laughs> สนับสนุนได้นะฮะ <laughs> โคตรเท่ นี่ตกไปตกไป วันแรกอาจจะดูไม่ได้แบบเยอะมากโอ้ได้ small gift เฮ้ย เราเปิด medium ไปเลย Open เอ้ยได้หนึ่งใน99 snowman ทุกคน เอ้ยเราได้เบ็ดมาไหนดูซิบวกอะไรบ้าง นี่บวก strength 50บวกโอ้ทุกคนดวงดีดวงดีดวงดีผมดวงดี ดวงดีดวงดี <laughs> ไป ซูเปอร์ ลืมใช้โอเคใช้เหยื่อละ อ่ะ เมืองแรกมันมีเดี๋ยวผมดูก่อนว่าเมืองแรกมัน ให้มันเร็วจัง อ๋อถ้าเร็วอย่างนี้คือเอาง่ายๆคือเกลือใช่ไหม โอเคตามนั้นคือจบโทษ ถ้าเร็วคือเกลือนะฮะ กดไปเรื่อยกดไปเรื่อย ได้ small gift เอ้ยไม่ใช่ได้ medium gift ไอ้เบ็ดนี้เราได้มาจากไหนฮะ เฮ้ยทุกคนได้ของดีปะโอเค เกลืออยู่ดี ไม่ใช่ของดีแต่เป็นเกลืออยู่ดี <laughs> เกลือเคลม เอ้ยเดี๋ยวนะ นี้มีเบ็ดขั้นเทพด้วยเหรอ <coughs> เป็นเบ็ดจากอีเวนต์นะคะทุกคน Make Big Gift ใช้10อ๋อ Open อันนี้คือได้อะไรอ่ะ Small Gift คือไม่ค่อยดีนะทุกคนไม่ค่อยดี Small Gift ไม่ค่อยดี เดี๋ยวดูซิว่าเราได้อะไรบ้าง <coughs> ตอนนี้เราขาดพวกกากๆอะทุกคนเราขาดพวกกากๆงั้นเราก็ต้อง ใช้เบ็ดเบ็ดกระจอกกระจอกใช่ไหม สักครู่นะฮะ เราจะต้องใช้เบ็ดอันแรกกับเหยื่อที่มันกระปุกที่สุดเลยเหยื่อตรงนี้ นี่ใช้เหยื่อนี้ เราขาดแค่แบบว่า นี่ ปั๊บเขาให้1ในไม่อยากได้1ใน3 <laughs> อยากได้1ใน3อยากได้กากที่สุดอะ ผมอักลักไปแล้วด้วยไง เดี๋ยวเราจะแบบเดี๋ยวเราจะพอเราเก่งๆขึ้นเราจะเก็บตัวกากไม่ได้อันนี้เราก็เคยได้แล้วไม่เอาอยากได้ตัวที่ยังไม่เคยได้ ผมจะเก็บอินเด็กซ์ให้ครบทุกตัวนะฮะ แต่จริงๆไม่ต้องครบทุกตัวก็ได้นะ เย้1ใน32 Goldfish มาแล้วนะทุกคน ไหนดูซิเราขาดอะไรอีกบ้าง1ใน38 Star C นะฮะแล้วก็ นี่เลย ไม่เป็นไรเราไปใช้อันนี้ เราไปใช้อันนี้ Apple นะฮะเราใช้ Apple เนี่ย Apple น่าจะโอเคอยู่ น่าจะพอได้ บูมบูมบูมชาลากา มือเขาให้โอ้ได้1/16แล้วทุกคน ขาดอีกแค่13กับ1 48แหละขาด2ตัว เพื่อนเอ้ยโยเอ้ยโย เอาอย่าสวัสดีครับ ได้สมอง เพื่อนผมไม่ไปเพื่อนผมจะตกให้ได้ครบทุกตัวในเมืองแรก เราจะอยู่กับแบบนี้ยาวๆนะทุกคนเราจะแบบ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง เฮ้ยโอเค ไม่อยากได้ของดีอยากได้ของเกลือ คนอะไรอยากได้ของเกลืออ๋อโอเคงั้นเราก็ต้องเหวี่ยงเบ็ดเบาๆสิเออใช่ไหมใช่ไหม เราต้องเหวี่ยงเบ็ดเบาๆทุกคน โอ้ได้มินเต็มหีบนี่เราเหวี่ยงเบ็ดแค่นี้พอ เราจะได้1 ใน 3แน่นอน มา ไม่มัน1 ใน 10ไง <laughs> มันไม่ใช่1 ใน 3ไง อันนี้คือกากสุดแล้วนะทุกคน เราขาด1 ใน 3 1 ใน 20แล้วก็1 ใน 48โอเคประมาณนี้ผมว่าน่าจะได้แหละ เพราะอันนี้คือเหยื่อที่กากที่สุดแล้วนะ ขอเถอะ1 ใน 3มันหายากกว่าไอ้มันหายากกว่าไอ้ได้เยอะอีก โอ้ย1 ใน 20โอเคขาดอีกแค่48กับ1 ใน 3แล้ว ซุปเปอร์อันนี้เราหา1 ใน 48นะทุกคน มาเถิด มาเถิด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  ปิ้วโอ้ยได้แล้ว คือทุกคน มัน make sense แบบไหน <laughs> ไอ1 ใน 3เนี่ย ได้หลังสุดเนี่ยนะ โอเคคือ1 ใน 3คุณได้หลังสุด คือถ้าเราแบบกดไม่ให้มันแตกนี่คือยังไง เดี๋ยวผมลองดูถ้าเราไม่ลองไม่กดดู ฉันจะลองไม่กด ฉันจะกดแค่3อันแล้วฉันจะลองไม่กด มันน่าจะไม่ได้เลยถ้าไม่กด เฮ้ย เอ้ยนี่แหละเบสแบบนี้แหละทุกคนเราจะได้แล้วทุกคนเบสนี้แหละ1 ใน 3แน่นอน เรามาอะไรคือเราต้องมานั่งหาแบบอันที่มันเกลือๆทุกคน เฮ้ยเร็วอย่างนี้1 ใน โอเคเบส ถ้ารอบนี้ไม่ได้นะ ผมจะไม่หาแล้ว ผมจะไม่หาอีกแล้วไปแล้ว อันนี้ไม่น่าได้เพราะมัน โอเค เจอกัน เมื่อโลกต้องการ ข้าจะไปที่อื่นแล้วข้าต้องไม่เก็บแล้วไอ้ปูกระจอกกระจอกเอ้ย ไม่ทุกคนปูมันต้องอยู่ข้างหินใช่ไหมเออปูมันต้องอยู่ข้างหินเพราะงั้น อีกสักนิดแล้วกัน รอบสุดท้ายก่อนที่เราจะเปลี่ยนเมืองกัน โอ้ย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 มันขึ้นมาฟรีอีกแล้ว แต่ผมกดกากบาทไปแล้ว1 ใน 5ไม่โอกาสได้อยู่ อีกสักรอบนึงลองดู1 ใน 3 1 ใน 3มาเหอะมันนี่ผมใช้เบ็ดกากที่สุดนะ เอ้ยอันนี้แหละมาแน่โอ้ย1 ใน 5อยู่ อีกตัวอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเคเบส มา1 ใน 3อ่ะเราได้ครบหมดแล้วใช่ไหมเราขาดแค่1 ใน 3อย่างเดียวแล้วทุกคน ทุกคน มาเถอะ มาเถอะ คนอะไรนั่งหาไม่ใช่อันเนี้ยอันนี้ช้าๆเนี่ยไม่ใช่ คนอะไรนั่งหา1 ใน 3ถ้ารอบนี้ไม่ได้นะ ฉันจะไม่หาแกแล้วว่าเกมมันกากที่สุดแหละ เอ้ยมีโอกาสโอเคไม่ใช่ ไม่อันนี้ไม่นับว่าเป็นไอ้นี่ไงไม่นับว่าเป็นปลาขออีกรอบหนึ่ง ซับซิกโซน ไฮโซน เอ้ยอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้1 ใน 5เฮ้ยไม่หาแล้วเจอกันเมื่อโลกต้องการแล้วกันนะครับถ้าคุณอยากมาอยู่กับผมคุณก็ค่อยมาอยู่เมื่อโลกต้องการแล้วกันนะแต่ผมจะ ไปขายแล้ว เราจะเอาตังค์ไปขายนะฮะ ไม่ใช่เอาตังค์ไปขายเอาปลาไปขาย COO ได้มา 1,300 นะทุกคน ผมจะเก็บเป็ดนะฮะเราจะถึงแม้เราจะมีเบ็ดที่มันเก่งแล้วเกินนะแต่ว่าเราจะเก็บเป็ดนะฮะ เฮ้ยแต่มันมี potion ด้วยนี่นี่ไง luck potion 100 บาทต่อขวด strength ด้วยแล้วก็ speed ด้วย ซื้อมาอย่างละหนึ่ง แล้วเราก็มีตังอยู่อีก 1,300 บาทแล้วก็ซื้อปลาไป ซื้อไปก่อนนะเราจะเก็บทุกอันนะ เราจะเก็บทุกอันเลยนะ โอ้ยทุกคนขออภัยนะฮะ เรือ200 บาทสปาว <laughs> เรือสู้ชีวิตเนาะ เฮ้ยตกปลาได้ด้วยบนเรือ แต่เราจะไม่ตกนะฮะ ทุกคน ขอสักแป๊บนึง ผมขออะไรที่มัน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลองดูที่ว่าไอ้นี่มันมีเรือไหม มีเรือในนี้ไหมฮะ <coughs> ไม่มีเรือนะ มีแต่เบ็ดนะทุกคนกับเหยื่อ small gift นี่คือมีเรือไหม กดมาเลย กดมาเลย อ๋อ มีแต่เบ็ดกับเหยื่อนะทุกคน กิฟเบ็ด เดี๋ยวผมจะใช้เบ็ดที่มันเบิ่มเบิ่มในการตกปลาก่อนนะฮะ ปึ๊บซูเปอร์นะฮะ อย่าบอกว่าซูเปอร์คุณ เดี๋ยวคุณได้1 ใน 3มานะ คือขั้นต่ำก็1 ใน 200แล้ว ได้ปลา เย่ปลาหน้าตูด เรา up speed ไปเลยนะฮะ เราเน้นเร็วทุกคน เราเน้นเร็ว เราไม่เน้น luck <laughs> เราไม่เน้น luck นะฮะ เราใช้ไปเลย ลอง bet ดูว่ามันจะได้อะไร 9.5ซูเปอร์นะฮะซูเปอร์ โอ้ ได้ที่ปลาหน้าตุกมา อีกแล้ว ไป ผมว่าผมน่าจะได้แล้วแหละทุกคน วิ่งช้าจัง คือเริ่มมีตังค์เริ่มมีตังค์ขึ้นมานิดนึงแล้วนะ เราจะเอาไปขายนะฮะ ซีล โอ้ย เราห่างไม่ได้ด้วย ที่700ยังไม่ถึง เราอยากได้ก็อันต่ำ1,000ก่อน ผมอยากได้1,000ผมจะได้ไปเมืองอื่นเร็วขึ้นนะฮะ มันช้าเกิน คือ speed มันแบบว่าปุ๊บได้ปุ๊บได้ไงทุกคนมันอาจจะแบบว่า up เวลได้เร็วใช่พอเราใช้ speed อ่ะ ใช่ฮะ ถ้าแบบว่าเราใช้ speed ในการตกอะไรเงี้ยอาจจะเรา up เวลได้เร็วผมก็เลยแบบเอา speed ก่อน พอ luck ผมก็ได้มาอีก300นะไป let's go ไปเมืองต่อไปกัน <coughs> ชิปเดียวตื้อครับผม ขอเป็นเรือหน่อยครับครับผมไปเลยครับ เท่าไหร่แล้วอะ21 นาทีแล้ว โอ้ย <coughs> ก็ทุกคนก็เอาเป็นว่า part นี้นะ ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราจะไปเจอกันใหม่เมืองหน้านะครับกับ part ต่อไปนะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบ เริ่มมีอะไรขึ้นมาแล้วเริ่มแบบ ตอนนี้กำลังสร้าง เอ้ยไม่ใช่ก็สำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับกดติดตามให้ด้วยนะ ก็ไว้เจอกันใหม่ part หน้านะฮะบ๊ายบาย